มะเร็งไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก ถ้ารักษาถูกทางกับยาซึ่งเรามาถูกทางเงี้ย เรามีโอกาสรอดค่ะ เวนิกาบุญนาคค่ะ อายุ หกสิบหก ปี ตรวจพบมะเร็งครั้งแรก อายุ หกสิบ ปวดท้องด้านซ้าย ปวดท้องด้านซ้ายแล้วเราก็ไปตรวจ โดยการทำ ซี ที สแกน ฉีดสีเข้าไป ฉีดสีเข้าไปปรากฏว่า เอ่อ พอสีมันเข้าไปอ่ะ มันจะมีก้อน ก้อนมะเร็ง เป็นที่ลำไส้ใหญ่ ซึ่งทะลุผนังลำไส้ออกมาแล้ว คือการเป็นมะเร็งระยะที่สอง ไปผ่าตัด ตัดลำไส้ออกไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้น สาม เดือนก็มาตรวจเจอที่ปอด ค่ามะเร็งอ่ะ ก่อนผ่าตัดลำไส้มันเป็น เก้าจุดห้า หลังจากผ่าตัดมา สาม เดือนมัน มันลงนิดเดียว ลงมาเหลือ แปดจุดห้า คุณหมอก็เลยให้ไปทำ ซี ที สแกน ก็ไปเจอที่ปอด เจอประมาณ ห้า จุด ที่ปอดด้านซ้าย แต่ตอนนั้นน่ะ <coughs> มันเพิ่งเป็นมะเร็งปอดระยะที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็มาจากลำไส้จุดหนึ่ง แต่มีทั้งหมดห้าจุด ห้าจุดก็ผ่าตัดออกมา สองจุด แล้วส่งชิ้นเนื้อไปตรวจที่แลบ ปรากฏว่ามาจากลำไส้ หนึ่งจุด เป็นมะเร็งปอดระยะที่หนึ่ง หนึ่งจุด ก็ไปผ่าตัดปอดอีก แต่ว่าอีกสามจุดที่ไม่ได้เอาออกอ่ะ คือมันยังเล็กมากอ่ะ หกมิลกับเจ็ดมิลอย่างเงี้ย หลังจากที่ผ่าตัดปอดมาประมาณประมาณสี่ปี เวลาเราออกไปใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันจะโดนฝุ่นละอองหรืออะไรที่แปลกปลอมอย่างเงี้ย มันก็จะมีความรู้สึกไวมากในการไอ คือเราตรวจตรวจติดตามผลกับ กับ กับคุณหมอที่ดูแลปอดน่ะนะคะ มันมีอยู่จุดหนึ่งซึ่งอยู่ตรงใกล้หลอดลมต่อขั้วปอดแล้วอยู่ใกล้หัวใจ คุณหมอที่ดูแลปอดน่ะก็บอกว่าให้มาส่องกล้อง แล้วใช้เลเซอร์ตัดชิ้นเนื้อออก ไม่ได้รับยาเคมีบำบัด คือเราไม่ศรัทธาเรื่องคีโม ไม่ศรัทธาเรื่องการฉายแสง รักษาแพทย์แผนทางเลือกมาโดยตลอดอะค่ะ ก็เข้ามาพบกับด็อกเตอร์แหละคุยกัน แกก็แนะนำวิธีการทานยาการปฏิบัติตัวอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้สามเม็ดค่ะ แล้วก็นี่สามเม็ด เอ่อ อันนี้สองเม็ด นี่สองเม็ด นี่สองเม็ด ก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็น คือคุณหมอบอกว่าถ้าเราไออย่างเงี้ยนะคะ ให้แกะแคปซูลออก แล้วก็ทานผงยาข้างในอะค่ะ เพราะว่าบางทีในปากเราในเขาเรียกอะไร ต่อมทอนซิลของเราอะมันก็จะมีเชื้อโรคเนาะ ซึ่งทำให้เราไอ ก็ได้ผล แล้วก็ทานยามาประมาณเจ็ดอาทิตย์เนี้ย เริ่มจะจะเกือบสองเดือนแล้วค่ะ ก็ดีขึ้น ก็คือไอน้อยลงนั่นแหละ ไปทำเพทสแกน ซึ่งทำดูทั้งหมดอะค่ะ ตัวร่างกาย มันไม่มีจุดไหนที่กระจายไปจากเดิม ซึ่งจริงๆถ้าไม่บอกจริงจะไม่ค่อยทราบนะว่าพี่เป็นมะเร็งนะ ถ้าคนดูภายนอกเนี้ย <laughs> ก็ ก็เป็นอย่างเงี้ยทุกวัน ซึ่งเราก็มีความสุข ไม่ได้ทรมานอะไร ไม่ได้เจ็บป่วยอะไร ใช้ชีวิตได้ตามปกติ ทำงานได้ปกติ มันไม่ได้เจ็บป่วยอะไร ทานได้นอนได้ <laughs> ไปเที่ยวได้ทำอะไรได้ปกติ ใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนปกติอะค่ะ ถ้าคิดว่าจะรักษาแพทย์แผนทางเลือกนะคะ คิดว่าทางดร.ภัทร์เนี่ย ยาค่อนข้างมีคุณภาพที่ดีแล้วมีโอกาสที่จะได้หายอะค่อนข้าง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลองมาดู เรามีโอกาสรอดค่ะ แต่ถ้าคุณไปใช้พวกเคมีบำบัด มันก็จะทำลายเซลล์ที่ดีของร่างกายเราเนาะ นั่นแหละโอกาสที่จะไม่รอด ซึ่งพี่ไม่ค่อยศรัทธา ซึ่งจริงคุณหมอที่ผ่าตัดก็จะให้ทำค่ะ หลังจากผ่าตัดเขาก็จะให้ทำ เราบอกว่าเราไม่รักษาด้วยวิธีนั้น เราก็มีชีวิตอยู่มาได้เนี่ย เท่าไหร่ละ ปีที่ห้า ปีที่หกแล้วนะ อืม ซึ่งก็ใช้ชีวิตได้ปกตินั่นแหละ มะเร็งไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก ถ้ารักษาถูกทางนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตัวให้จริงจัง ดูแลตัวเองอะกับยาซึ่งเรามาถูกทางอย่างเงี้ย ของดร.ภัทร์อะดีนะคะ คิดว่าไม่ผิดหวัง